ได้ได้ไหมคะ ค่ะพี่ไพรวัลย์คะวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยต้องการที่จะมาเป็นตัวกลางในการที่กล่าวพาหลวงพาพี่หมอปลากล่าวคำขอขมาใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆอย่าใช้คำว่าเป็นตัวกลางดีกว่านะครับ ผมแค่รู้สึกว่าเมื่อมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว มันมีปัญหาเกิดขึ้น อะไรคือสิ่งที่ พี่หมอปลากับคณะควรทำและต้องทำ ผมมองแค่นั้น และการขอขมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น อริยวิธี ที่สังคมพุทธเราใช้กันโดยทั่วไป สังคมพุทธเนี่ยการขอขมาการขอโทษกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ความพลั้งพลาดพลั้งเผลอซึ่งทำต่อกันโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจต่อกัน การขอขมาการขอโทษคืออริยวิธีที่สังคมพุทธเราใช้กัน ผมก็เลยอยากให้พี่หมอปลาแสดงความบริสุทธิ์ เพราะตัวพี่หมอปลาตัวพี่น้ำฟ้าหรือคณะทีมงานเองก็ยืนยันตลอดว่าตัวเองมีความบริสุทธิ์ใจ เมื่อสิ่งใดที่ทำออกไปแล้วมันมันถูกสังคมมองว่านี่มันเป็นความเกินเลย เป็นความไม่เหมาะสม ไม่ควรไม่งามอะไร ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการขอขมาซะ เราเป็นคนพุทธด้วยกันฮะผมคิดแค่นั้น
พิธีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะทำให้ลดกระแสหรือว่าทานกระแสลงได้บ้างไหมคะดูแล้ว
ผมเอาอันนี้โดยโดยความรู้สึกจากใจที่ผมพาพี่หมอปลาทำหรือเดินทางมาถึงที่เนี่ย ผมไม่ได้ให้พี่หมอปลาทำเพื่อต้องการจะเป็นลดกระแสหรืออะไร แต่ผมคิดว่าทำเถอะในฐานะที่คุณทำผิดพลาด และคุณยอมรับแล้วว่าสิ่งที่คุณลงไปทำมันมีส่วนที่ผิดพลาดจริง แสดงความบริสุทธิ์ใจไปขอขมาไป อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนสังคมกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงปู่ท่านบางส่วนบางมุมจะไม่ให้อภัยหรือจะดำเนินการใดๆต่อไปอีก หลังจากนี้ผมว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา เรามองแค่มุมว่าในฐานะที่ผมนับถือพี่หมอปลาเป็นเป็นพี่ชายผมเป็นเป็นน้อง และหลายครั้งเราก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่เลยฮะ เวลาเรามีปัญหาพี่หมอปลาก็ช่วยผมก็ นำนำเสนอเฉพาะในมุมของผมในฐานะของคนที่เคยบวชมาว่าอ่ะถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาอย่างเงี้ยควรทำอะไรเท่านั้นเองครับ
ครับอาจารย์ครับผมว่าขอที่ไม่มีใครรังเกียจก็คือขอโทษ ให้ที่ไม่เสียก็คือการให้อภัยบางทีมันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในกลุ่มลูกศิษย์อะไรต่างๆแต่ผมว่าถ้าเหมือนพี่คนหนึ่งก็พูดไว้อะก่อนที่เราจะขอโทษเราต้องรู้ว่าเราผิดอะไร ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราผิดอะไรอะเราจะขอโทษอย่างกล้าหาญไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ที่มาก็อยากจะคุยกับพี่หมอปลาแล้วก็ที่ไปว่าเราเราผิดตรงไหนแล้วก็ขอโทษประเด็นนั้นอ่ะด้วยความตั้งใจด้วยความจริงใจผมว่า สังคมให้อภัยได้ในความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทางที่วันเขาตั้งใจจะพามาขอขมาอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นสื่อกลางหรอกเราไม่ได้มี มีบารมีขนาดนั้นแต่ว่าเราเราเห็นความตั้งใจที่อยากจะทำ ผมมองว่าเรื่องเรื่องการไปจัดการอะไรต่างๆเป็นเรื่องดีแต่ผมอยากจะเสนอพี่หมอปลาแล้วก็ทีมงานว่าถ้าเรามีการจัดสรรด้วย นะครับเวลาเราไปจัดการอะไรบางอย่างในวัดนั้นในที่นั้นๆเนี่ยในหัวอกของคนเป็นพุทธอย่างเงี้ย ผมนึกภาพว่าเอ๊ะถ้าพี่หมอปลากับทีมงานไป ถ้าตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบางคนก็รู้สึกกลัวเอ๊ะหมู่บ้านเราวัดเราเป็นอะไรทำผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจัดการและเราจัดสรรด้วยจัดสรรสร้างสรรค์ในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นดีไม่ดีในวัดนั้นเลยนะครับมันจะมีมุมดีๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยที่ที่ท่านทำอะไรสร้างสรรค์อะไรเงี้ยผมว่าถ้าเรามีมีเวนั้นด้วยมีมุมนั้นด้วยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ที่สวยงามมากแล้วความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่งเวลาที่มีเกิดเหตุการณ์เงี้ยแล้ว รู้สึกไม่ดีรู้สึกกลัวเอ๊ะมาแล้ววัดเราหมู่บ้านเราจังหวัดเราจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยกับการที่ต่อไปพี่หมอปลาไปกับทีมงานแล้วเออมันจะมีสิ่งดีๆบางอย่างเข้ามานะเขาจะมาช่วยจัดการบางอย่างจัดสรรบางอย่างสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นผมอยากชวนพี่ชายไปในทางนั้นด้วยครับ
ในหลักของพุทธศาสนาค่ะ การกระทำของหมอปลานี่ถือว่าเป็นบาปไหมคะ
ผม ศาสนาพุทธไม่ใช่เอะอะอะไรก็บาปบาปนะครับ ศาสนาพุทธท่านใช้คำว่าโทษล่วงเกินมันจะมีคำหนึ่งนะครับในในในพระบาลีท่านใช้คำว่าอัจฉริยะอัจฉริยะคือโทษล่วงเกินซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ทำต่อกันนะครับไม่ใช่ฆราวาสทำพระพระเองก็บางทีก็อาจจะทำอะไรที่มันเป็นเป็นความล่วงเกินเป็นโทษเรื่องล่วงเกินต่อฆราวาสได้ นะครับมันก็ตามหลักก็คือเมื่อทำแล้วทำอะไรที่เป็นโทษล่วงเกินแล้วก็แสดงต่อกันพระเนี่ยท่านจะมีหลักเลยนะครับออกพรรษาเนี่ยท่านจะมีการปวารณากัน ปวารณาคืออะไรครับเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนหรือขอโทษขอโพยกันได้สังคมพุทธต้องเป็นแบบนี้ครับต้องเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เขาได้แสดงการขอโทษขอขมาหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้ผมว่ามันเป็นอริยวินัยที่สุดแล้ว
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการดำเนินการของหมอปลาดูเหมือนจะเป็นดาบสองคมไหมเอาละเมื่อเราปราบอลัชชีได้แต่ความเสื่อมถอยเสื่อมศรัทธาในศาสนามันก็เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้อะ
ผมผมเคยเสนอนะครับว่าถ้าเราไม่อยากให้คนแบบพี่หมอปลาทำอะไรเรื่องพวกเรื่องเหล่านี้เนี่ยองค์กรทางศาสนาต้องเข้มแข็งครับคณะสงฆ์ต้องเข้มแข็งเข้มแข็งในชนิดที่ว่าเวลาชาวบ้านเขาเห็นความไม่ชอบมาพากลอะไรในศาสนาเขาจะได้ไปร้องเรียนองค์กรของคุณองค์กรทางศาสนาร้องเรียนคณะสงฆ์แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวคุณเองก็ยังไม่ปรับปรุงอะไรเลยและเวลาเกิดเรื่องเกิดเกิดโทษทีคุณก็ยำคนแบบพี่หมอปลาอย่างเงี้ยถามว่ามันแก้ไขอะไรได้ไหมครับมันไม่แก้ไขหรอกครับแล้วมันก็จะเกิดเคสอีกเพราะเวลาคนเขาไม่มีที่พึ่งเขาจะต้องหาที่พึ่งที่เขาคิดว่าพึ่งได้ เขาจะไม่ไปหาที่พึ่งที่เขาไปแล้วมันเงียบไปแล้วไม่จัดการซึ่งผมมองว่าตอนนี้องค์กรทางศาสนาโดยเฉพาะสำนักพุทธก็ดีหรือคณะสงฆ์บางส่วนเองเป็นแบบนั้นครับยังเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านไม่ได้
คิดว่าหลังจากนี้ต้องมีเปลี่ยนอะไรไหมคะ ในช่วงองค์กรต่างๆ อาจจะต้องมีบทบาทในการตรวจสอบเรื่องนี้มากขึ้น หรือมี action มากกว่านี้
ถูกต้องครับผมคิดว่าต้องต้องทำงานรวดเร็วแล้วก็ทันต่อ ต่อต่อต่อเคสต่อปัญหา ที่มันเกิดไม่ใช่เงียบหรือทำงานตามหลังอันนี้ผมว่าไม่ได้ซึ่งทุกวันนี้ผมยังมองว่าเป็นแบบหลังอยู่คือทำงานตามหลังต้องรอให้เป็นให้มีข่าวใหญ่โตก่อนมีกระแสออกข่าวออกข่าวไปแล้วก็ค่อยไปตามลงไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเคารพค่ะที่
มันจะวิกฤตวิกฤตมันเป็นโอกาสได้ถ้าเราถ้าเราเอาตรงนี้เป็นบทเรียนผมว่าเป็นโอกาสดีมากๆแม้กระทั่งทีมพี่หมอปลาเองที่ในการที่จะมีข้อมูลที่ชัดเจนในการที่จะตรวจสอบอะไรต่างๆซึ่งจริงๆก็มีข้อมูลในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีการพลาดได้ในขณะที่องค์กรอย่างที่ไพวันบอกผมว่ามันก็ต้องมีความ มุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำอะไรต่างๆให้มากกว่านี้ถ้าจะไม่ได้คนอื่นเขาเข้ามาจัดการตรงนี้ผมว่าต้องช่วยกันแล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้ เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นบทสรุปแล้วก็พระภิกษุสามเณรเองก็ควรจะมีการพูดคุยกันว่าภาพลักษณ์ตรงนี้เป็นอย่างไรแล้วจะแก้ไขปรับปรุงอย่างไรผมว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ที่ต้องทำแล้วณตอนนี้
ด้วยความเคารพที่ทั้งสองท่านเคยเป็นสงฆ์อดีตสงฆ์มาก่อนเนี่ยค่ะมันมีการตั้งข้อสังเกตไปที่พระศิษย์ที่อยู่ข้างกายท่านว่าเอ๊ะรู้ก็ว่าท่านป่วยแล้วทำไมถึงถึงยังให้ท่านรับ อนุโมทนาต่างๆอย่างเงี้ยค่ะในมุมมองของท่านเป็นยังไงแล้วมันต้องดำเนินการยังไง
ในมุมในมุมมองของผมก่อนนะฮะผมมองว่าเนี่ยจากประเด็นปัญหาเนี่ยผมได้พูดไปในไลฟ์สดเมื่อวานว่า คุณจะด่าคนอย่างหมอปลาคนอย่างพี่น้ำฟ้าด่าสื่อที่ลงไปทำเรื่องนี้จนมันเกิดเกิดเคสแบบที่คนไม่พอใจแบบนี้คุณด่าไปเลยฮะคุณด่าได้เต็มที่เลยคุณประณามคุณจะจัดการอะไรคุณทำได้เต็มที่แต่คุณต้องไม่ลืมประเด็นปัญหาใหญ่ๆสองเรื่องที่คุณได้จากเรื่องนี้ด้วยที่คนแบบหมอปลาเนี่ยทำให้คุณเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเช่นหนึ่ง เรื่องการใช้งานพระผู้ใหญ่ การแสวงหาประโยชน์ซึ่งมันมีเยอะไม่ใช่แค่กรณีหลวงปู่แสงนะครับสมัยก่อนหลวงหลวงพ่อคูณหรือใครหลายๆหลายๆหลายๆรูปที่ท่านแก่พรรษาการแล้วบางทีมีสติรู้ตัวบ้างไม่มีสติรู้รู้ตัวบ้างแต่ยังถูกลูกศิษย์นำไปแสวงหาประโยชน์ในทางปัจจัยเงินทองหรืออะไรก็ตามแต่แทนที่จะให้ท่านได้พักผ่อนได้ภาวนาอะไรอย่างเงี้ยครับประเด็นที่สองคือเรื่องเงิน สำคัญที่สุดเลยนะครับนอกจากเรื่องลูกศิษย์และเรื่องเงินเนี่ยสำคัญที่สุดเลยอย่างกรณีหลวงปู่แสงก็มีปัญหาเรื่องนี้นะครับต้องตามไปจัดการคณะสงฆ์ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ข่าวเงียบไปแล้วไม่ทำอะไรตกลงเงินมีกี่ล้านครับห้าสิบเจ็ดล้านหรือมากกว่านั้นหรือเท่าไหร่และจะจัดการยังไงในกรณีที่หลวงปู่เป็นผู้ไร้ความสามารถ ที่จะที่ไม่ที่ไม่สามารถจะจัดการปัจจัยที่มีญาติโยมมาถวายตัวเองได้ทำยังไงจะให้เงินก้อนนั้นตกมาเป็นศาสนสมบัติส่วนกลางแล้วเอาไปใช้สอยเพื่อ การพระศาสนาแบบที่หลวงปู่สมัยที่ท่านยังมีความรู้สึกตัวต้องการจะให้มันเป็นเรื่องนี้ต้องทำครับไม่ใช่เงียบ
เมื่อวานคุยกันก็ลูกศิษย์ บุญนี้ก็เหมือนสอบตกนะถ้าเป็นการสอบได้ได้คุยกับอาจารย์จตุรงค์ มันก็เหมือนสอบตกครับฉะนั้นทุกอย่างมันมีมาตรฐานอยู่ฉะนั้นแม้กระทั่งต่อไปเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของพระเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ควรจะมีมาตรฐานที่ดีขนาดทำงานเขามีสอบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยผมว่าบางทีพูดคุยกันหน่อยดูคุณสมบัติหน่อยดูทัศนคติอะไรต่างๆด้วยว่านี่ครูบาอาจารย์เราที่เราต้องเคารพนับถือก็ควรจะเคารพนับถือจริงๆไม่ใช่ใช้งานท่านหรือว่าเอามาแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็เป็นเป็นโอกาสดีที่ที่จะได้มีมาตรฐานตรงนี้ด้วยกับวัดวัดอื่นๆกับครูบาอาจารย์รูปอื่นๆด้วย ในการปกป้องท่านด้วยดูแลท่านด้วย มันมีผลต่อศรัทธาของญาติโยมต่อพระศาสนาต่อพระเณรเราด้วย
แบบนี้เนี่ยพระลูกศิษย์มีความผิดทางกฎหมายไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ธรรมวินัยก็
ไม่มีในข้อพระวินัยก็ไม่มีไม่ไม่ได้ระบุชัดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในในในเรื่องทางคณะสงฆ์เนี่ยผมว่าก็ต้องจัดการไม่ใช่ว่าปล่อยให้เลยตามเลยไม่มีความผิดแล้วก็ปล่อยให้เลยตามเลยก็ต้องจัดการ ตั้งคณะกรรมการสอบจะเปลี่ยนคณะลูกศิษย์พระอุปถากที่ดูแลใกล้ชิดไหมอย่างที่อาจารย์สมปองบอกว่าหาลูกศิษย์ที่มีความรู้ความแม่นยำในทางวินัยมากกว่านี้ไหมถึงไว้ไว้วางใจได้ว่าจะไม่ นำหลวงปู่ไปทำอะไรในทางที่มันไม่ไม่ถูกไม่ควร
ไม่แล้วน้องการน่ะเขาสั่ง
โอเคนะครับ
สุดท้ายหน่อยเขาจะหาว่าทั้งสองท่านออกมาปกป้องหมอปลาไหม
ไม่ปกป้องนะครับคุณไป
ถ้าออกไปวันนี้
ไม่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 ปกป้องนะฮะพี่หมอปลาทำไม่ดีผมก็ด่าฮะวันนั้นไลฟ์สดผมก็ด่าผมไม่ได้ปกป้องผมยังเสนอเลยครับว่าลงไปคุณต้องไปแบบสุภาพชนหลวงพ่อพยอมก็พูดแล้วและเคสนี้ผมว่าเป็นบทเรียนที่ดีและและอย่างที่ผมพูดพี่หมอปลาไม่ได้รั้น
กังวลไหมคะ
ไม่ใช่คนรั้นครับผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าไปตามถูกถ้าแกรั้นแกจะยอมขอขมาไหมครับแกจะยอมให้ผมมาพาแกทำอะไรแบบนี้ไหมผมว่าก็ไม่ใช่ทีเดียวนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะปกป้องไม่ปกป้องแน่นอน
ผมว่าอยากพาไปเส้นทางที่ถูกต้องครับเหมือนที่ผมย้ำย้อนกลับไปที่ว่าเมื่อเราจะจัดการอะไร จัดสรรด้วยในวัดเดียวกันในอะไรต่างๆมันมีมุมที่ดีอยู่เยอะแยะผมไปผมไปถ่ายวัดถ่ายอะไรแล้วนะด้วยกระแสตอนนี้ผมยังไม่กล้าที่จะนำเสนออะไรเงี้ยด้วยกระแสที่จะลบๆอะไรเงี้ยไปคุยกับพระไปสนทนาธรรมกับท่านท่านก็บางทีก็เหนื่อยใจบางทีก็ก็กลัวก็หวั่นไหวในการที่จะทำความดีต่อไปฉะนั้นมันมีอะไรดีๆในวัดเยอะมากในศาสนาแล้วมุมที่ท่านทำดีช่วยสาธารณประโยชน์ทุนการศึกษานะครับช่วยสงเคราะห์คนช่วยรถเข็นนะครับผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะไรท่านก็ทำประโยชน์มากมายหลายวัดเลยซึ่งผมกำลังไปถ่ายไปอะไรอยู่นะฮะก็อยากจะชวนพี่หมอปลาแล้วก็ทีมงานแล้วก็ผู้สื่อข่าวด้วยว่า โอกาสนี้แหละที่เราเราจัดการแล้วเรามาจัดสรรสร้างสรรค์สิ่งดีๆในทางศาสนาที่มีอยู่มากมายในวัดวาอารามต่อไปพระหนุ่มเณรน้อยหลวงพ่อหลวงพี่เห็นก็โอ้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะผมว่าเราไปในเวนี้ได้ในเส้นทางนี้ได้ไม่ยากเลยครับก็ก็อยากจะฝากพี่หมอปลาฉะนั้นไม่ใช่เป็นการปกป้องหรืออะไรแต่เป็นการมาชวนพี่เราไปในเส้นทางที่ที่ดีงามอยู่แล้วก็ดีงามมากขึ้นเพื่อให้ชาวพุทธเห็นแล้วเออก็เป็นฮีโร่จริงๆนะมามาช่วยทั้งการ จัดการมาช่วยในการจัดสรรสร้างสรรค์ผมอยากย้ำตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นมุมที่เชยครับในแง่ของเรตติ้งอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เล่าร้อนไม่กระหน่ำดูอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อยๆสะสมไปแล้วมันก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นในจิตใจของชาวพุทธผมว่าอันนี้จะช่วยเยียวยาได้ช่วยทำให้รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมากขึ้นแล้วเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขที่พี่ชอบย้ำอยากให้หมอปลาไปไหนทีมงานสื่อไปแล้วก็มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขเหมือนตอนก่อนเราเห็นเนี่ยนักข่าวไปเฮ้ยวัดเราดังแล้วนี่จะมาถ่ายอะไรดีๆที่วัดเราแต่ตอนนี้ไปแล้วเอ๊ะวัดเรามีอะไรนะชาวบ้านก็จะกลัวสร้างวัดสร้างมามาหลายสิบปีร้อยปีอุ้ยมันจะมาพังคราวนี้เหรอศรัทธาที่ค่อยๆสร้างมาด้วยทำความดีกันมาอะไรต่างๆมันจะหมดลงตรงนี้เหรอผมไม่อยากให้เขาหวั่นใจกลัวแบบนั้น จริงอยู่ถ้าคนไม่ทำผิดก็ไม่ต้องกลัวอะไรแต่ว่าบางทีมุมคนทำผิดมันนิดเดียวครับแต่มุมดีๆของวัดโครงการดีๆมันมีมากมายอยากให้นำเสนอตรงนี้ออกมาเยอะๆชาวพุทธก็จะเชื่อใจแล้วก็พรุ่งนี้ก็วันวิสาขบูชาด้วยนะครับเป็นวันพ่อเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผมว่าเรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนเราต้องทำอะไรไม่อยากให้พุทธศาสนาเราถดถอย ผู้ตื่นให้เราตื่นตัวที่จะไปวันบอกว่าองค์กรต่างๆมามาดูแลอันนี้เราก็ตื่นตัวในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้มันดีด้วยปริยัติปฏิบัติเผยแผ่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผู้เบิกบานที่เห็นกันและกันแล้วมีความสุขเห็นสื่อไปแล้วมีความสุขเห็นพี่หมอปลาทีมงานไปแล้วมีความสุขเห็นผมไปเห็นไปวันไปทุกท่านไปแล้วมีความสุขอยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าช่วยกัน จรรโลงพุทธศาสนาแล้วก็ทำให้ ทำให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
งั้นหลังจากนี้เป็นไปได้ไหมครับที่จะเห็นทั้งสองท่านร่วมลงพื้นที่ทำงานกับทางหมอปลาด้วยเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
คงไม่นะครับอันนี้ขออนุญาตพูดโดยส่วนส่วนตัวผมคงไม่เพราะว่าผมผมเชื่อว่าแม้จะมีกรณีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยพี่หมอปลาเขาก็มีความชัดเจนในบางมุมของเขาในการทำงานของเขาซึ่งผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมนะครับสำหรับผมเองผมว่าผมไม่เหมาะ ที่จะไปแต่ถ้ามันมีประเด็นปัญหาอะไรหรือพี่หมอปลาต้องการคำปรึกษาหรือข้อสงสัยอะไรที่ผมสามารถพอจะช่วยได้ผมยินดีที่จะให้ให้คำปรึกษาตลอดเวลาครับ
แต่เป็นมุมผมก็ถ้าไปในในเวของการสร้างสรรค์อะไรเงี้ยครับในการดูแลในการที่จะคุ้มครองทำนุบำรุงศาสนาพระหนุ่มเณรน้อยหลวงพ่อหลวงพี่ยินดีนะครับยินดี แต่ถ้าในประเด็นการจัดการอะไรเงี้ยเนาะเหมือนที่ไพวันบอกก็จะเป็นอะไรที่พี่หมอปลาก็จะมีข้อมูลในตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ถ้าจัดสรรก็อยากไปด้วยครับ
แต่ถ้าจัดการก็เอาไว้ก่อนฮะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ